ออกพรรษา ผมก็ให้เขามาแต่งต้นนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ย PK กระสอบสีส้มนะครับบำรุงนะครับ โดยใช้เคมีดึงออกมาก่อนดึงยอดออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ก็ ใช้ปุ๋ยเคมีให้ดึงยอดออกมาเสมอปุ๊บ ช่วงบำรุงใบให้ใช้กระสอบสีส้มปูพื้นเลย นะครับ ปูทิ้งไว้เลย สารอาหารมัน จะยาวนานนะครับ 2-3 เดือนนะครับสำหรับปุ๋ย PK นะครับ ถ้าเคมีก็ 15 วันก็หมดแล้ว แต่ PK ยาวเลยนะครับ ช่วงเตรียมยอดในการราดสารนะครับ ผมก็จะ ฉีดนะครับ My Power Set นะครับสารนี้นะครับ ฉีด 3 ครั้งนะครับ โดย ใช้ 052 บวกกับตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะกดยอดไว้ยอดเดียวลำไย500 ต้น ถ้าที่ใส่มันต้องเอายอดให้ได้ โดยนะครับ ฉีด My Power Set 3 รอบ กับ 052 34 กดไว้เลยนะครับ กดให้มันอั้นไว้ให้ยอดให้มันอั้นเลย นะครับ เราก็วางแผนในการราดสารนะครับ ลงเปิดสิงหาเราก็จะราดประมาณกลางมกรานะครับ เราก็ทำยอดมาเรื่อยๆ นะครับ ฉีด รักษาหนอนรักษา ยอดโดยใช้ชุดนี้ นะครับ เป็นตัวหลักนะครับ กับพวกยาฆ่าแมลงนะครับ พอได้ปุ๊บเราก็ ทำสารเลยนะครับ โดยไม่ม่านทำสารผมไม่มีค่อยมีเวลานะครับ ผมรับราชการทหารอยู่ ผมก็ช่วงจังหวะพักแล้วก็มาช่วยเขา นะครับ ช่วงจังหวะ ฉีดยาก็มาช่วยเขาบางทีก็จ้าง นะครับ เวลามีน้อยเราก็รันมาให้เขาครับ วันนี้ก็ก่อนลงค่ายก็ลงไปฝึก2 เดือนก็มาช่วยเขา นะครับ เพื่อที่จะให้มัน ฉีด ผสมเทียม โดยใช้ตัวนี้เป็นหลักเหมือนเดิม แล้วก็เอายาท้องตลาดมาผสมเทียมตัว2ตัว นะครับ แล้วก็เอาพวกยาหนอน แต่ตัวนี้เป็นหลักนะครับ เพราะว่าดูก้านช่อนะครับ มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ยังไม่สุดนะครับ เพราะว่าได้2 เดือนนะครับ2 เดือน60 วันนะครับ วันที่16นี้ครับ15พรุ่งนี้16ยังไม่ครบ2 เดือนก็จะเริ่มบาน ครับลำไย2 เดือนมันจะบานหมด ครับ3 เดือนมันจะติดลูกหมด นะครับ4 เดือนก็จะเป็นการแต่ง ก็ลักษณะนี้ทำเป็นเซตเซตเซตไป เราก็จะใช้ตัวนี้ฉีดยาวๆเลยนะครับ ตั้งแต่ ราดสารนะครับราดสารแล้วก็ฉีดเปิด ใช้ตัวนี้ยาวๆเลยนะครับ ครึ่งๆแล้วก็15แคปซูลสูตรของพี่นพนะครับพี่บุญโดมแนะนำมา เพราะว่าแม่บ้านเขาก็เป็นสมาชิกอยู่ นะครับ แต่ผมก็ ให้เกียรติแม่บ้านเขาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใบนะครับ มันออกดอกใบมันก็จะ ยังอ่อนอยู่ ก็ฉีดไปเรื่อยเดี๋ยวใบก็เข้ม ใบเข้มปุ๊บ พอลูกมันติดปุ๊บมันก็จะเลี้ยงลูกได้ดี ก็ลักษณะนี้พวกโรคพวกอะไรมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ใบมันจะมัน นะครับ นะครับถือว่าโชคดีขอบคุณมากครับ